จะให้ดูหัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ Mobile Application นะคะ ที่เรามีการพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับการใช้งานของผู้บริหารนะคะ ทางผู้บริหารนะคะ ถ้าเผื่อว่าท่านอาจจะออกไปปฏิบัติงานข้างนอกแล้วไม่สะดวกที่จะเปิดผ่านหน้าระบบ เปิดผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์แบบนี้นะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า esaraban นะคะ ก็ดาวน์โหลดผ่าน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่อง ขอแชร์หน้าจอให้ดูนะคะ ถ้าดูจากรูปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชัน esaraban นะคะ จะเป็น ตัวโลโก้แอปจะเป็นสีพื้นหลังสีส้ม แล้วก็มีคำว่าตัว D นะคะ ภาษาอังกฤษอยู่ตรงกลาง นะคะ ก็ถ้าทุกท่านไปดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Play Store นะคะ ก็ค้นคำว่า esaraban นะคะ โลโก้ที่เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่รองรับการใช้งานกับทางสพรของเรานะคะ พอดาวน์โหลดมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่าเครื่องกัน ไปดูเรื่องของการตั้งค่าตัวแอปพลิเคชันกันก่อนนะคะ ซึ่งการตั้งค่าแอปพลิเคชันเนี่ย เราตั้งค่าแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ ก็คือเป็นการตั้งค่านะคะ ตัว URL หรือว่า username ที่เราเข้าใช้งานนะคะ พอตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป ลงสั่งการหนังสือหรือว่าลงนามหนังสือได้เลยนะคะ
หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน esaraban มาติดตั้งบนอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปพลิเคชัน ในการเข้าใช้งานครั้งแรกให้ทำการตั้งค่าอุปกรณ์ โดยกดที่ปุ่มฟันเฟืองมุมบนทางด้านซ้ายมือ ให้กรอกเว็บไซต์และในช่องรหัสผู้ใช้งานให้กรอกอีเมลที่เจ้าหน้าที่เข้าใช้งาน จากนั้นให้กดปุ่มลงทะเบียน ระบบบันทึกข้อมูลเรียบร้อย ให้กดปุ่มกุญแจมุมบนซ้ายมือเพื่อย้อนกลับไปที่หน้าล็อกอินอีกครั้ง จากนั้นให้กรอกอีเมลและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ ระบบแสดงหน้าจอบทบาทให้เลือกใช้งาน หลังจากเลือกบทบาทแล้ว หากท่านต้องการลงนามหนังสือ ให้ไปที่สถานะ รอลงนาม แล้วสังเกตจากสัญลักษณ์วงกลมสีเขียว หมายถึงเอกสารที่ให้ลงนามหนึ่งฉบับ ส่วนวงกลมสีแดง หมายถึงเอกสารฉบับนี้มีการแนบหนังสือรอลงนาม เมื่อเลือกรายการเรียบร้อยแล้วให้สไลด์ไปด้านซ้าย แล้วเลือกปุ่มสีเขียวรูปปากกา หากต้องการดูเอกสารแนบให้กดปุ่มเอกสารแนบ แล้วเลือกที่ชื่อไฟล์ เมื่อตรวจสอบไฟล์เอกสารเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับ หากต้องการส่งแก้ไขให้กดที่ปุ่มกล่องข้อความทางด้านขวามือ จากนั้นพิมพ์รายละเอียดที่ต้องการให้แก้ไข จากนั้นให้กดปุ่มบันทึก หากไม่ต้องการแจ้งแก้ไขให้กดปุ่มยกเลิก แล้วกดปุ่มย้อนกลับ หากต้องการลงนามหนังสือให้กดที่ปุ่มลงนาม แล้วระบุรหัสใบรับรอง จากนั้นให้เลือกว่าต้องการใช้ลายเซ็นที่จัดเก็บในระบบ หรือต้องการลงนามลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ หากต้องการลงนามลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ให้เลือกรูปปากกา ระบบจะแสดงช่องสี่เหลี่ยมให้เซ็นลายเซ็นภายในช่องสี่เหลี่ยมนั้น จากนั้นกดปุ่มตกลง กดปุ่มบันทึก ระบบทำการลงนามอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อย หากต้องการลงนามในเอกสารแนบลงนาม ให้เลือกรายการหนังสือที่มีวงกลมสีแดง แล้วสไลด์ไปด้านซ้าย จากนั้นกดปุ่มสีเขียวรูปปากกา ด้านล่างจะมีปุ่มแนบลงนามและสัญลักษณ์แจ้งเตือน ให้เลือกปุ่มแนบลงนาม ระบบจะแสดงรายการหนังสือที่แนบลงนามเข้ามา เมื่อต้องการดูไฟล์แนบให้สไลด์ไปด้านซ้าย แล้วกดปุ่มสีเหลือง เลือกไฟล์เอกสาร เมื่อตรวจสอบไฟล์เอกสารเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับ หากต้องการลงนามในเอกสารแนบลงนามทั้งหมด ให้กดปุ่มด้านล่าง ปุ่มลงนามแนบลงนามทั้งหมด หากต้องการแก้ไข ให้กดปุ่มส่งแก้ไขแนบลงนามทั้งหมด ในกรณีที่มีเอกสารแนบลงนามแค่ฉบับเดียว ให้กดปุ่มสีเขียวรูปปากกา จากนั้นกดปุ่มลงนาม ระบบให้ใส่รหัสใบรับรอง แล้วเลือกว่าต้องการใช้รูปลายเซ็นที่จัดเก็บในระบบ หรือต้องการลงนามลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ หากต้องการใช้รูปลายเซ็นในระบบ ให้กดปุ่มวงกลมสีฟ้า ระบบทำการลงนามอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อย ให้กดปุ่มย้อนกลับไปที่หน้าจอหลัก เมื่อต้องการสั่งการหนังสือ ให้ไปที่สถานะรอสั่งการ เลือกรายการหนังสือที่ต้องการสั่งการแล้วสไลด์ไปด้านซ้าย หากต้องการดูเอกสารแนบให้กดปุ่มสีเหลือง แล้วเลือกไฟล์เอกสาร หากต้องการลงนามคำสั่งการให้กดปุ่มสีเขียวรูปปากกา หากท่านต้องการดูรายงานเส้นทางการรับส่งหนังสือ ให้กดปุ่มสีน้ำเงิน เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับ จากนั้นระบุคำสั่งการ จากนั้นกดรูปปากกามุมบนขวามือ แล้วกรอกรหัสผ่านใบรับรอง จากนั้นให้เลือกว่าต้องการใช้รูปลายเซ็นที่จัดเก็บในระบบ หรือต้องการลงนามลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ หากต้องการใช้รูปลายเซ็นที่จัดเก็บในระบบ ให้กดปุ่มวงกลมสีฟ้า ระบบบันทึกคำสั่งการเรียบร้อย กดปุ่มย้อนกลับเพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก หากท่านต้องการใช้งานเมนูอื่น ๆ ให้กดที่แถบเมนู เมื่อต้องการค้นหาหนังสือ ให้กดเมนูค้นหา กรอกเงื่อนไขในการค้นหา แล้วกดปุ่มค้นหา ระบบแสดงรายการที่ค้นหาตามหน้าจอ หากต้องการดูหนังสือให้สไลด์ไปด้านซ้าย แล้วเลือกดูไฟล์เอกสารแนบต่างๆ จากนั้นกดปุ่มย้อนกลับเพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก เมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงรูปลายเซ็น ให้กดที่แถบเมนู แล้วเลือกเมนูจัดเก็บภาพลายเซ็น จากนั้นให้กดปุ่มรูปปากกามุมบนขวามือ แล้วทำการวาดรูปลายเซ็นใหม่ภายในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดปุ่มตกลง แล้วกดปุ่มบันทึก ยืนยันการบันทึกรูปลายเซ็นใหม่ กดปุ่มตกลง ระบบบันทึกภาพลายเซ็นเรียบร้อย เมื่อต้องการสแกน QR Code ให้ไปที่แถบเมนู แล้วเลือกเมนูสแกน QR Code กดปุ่มสแกน QR Code แล้วถ่ายไปยังรูป QR Code เพื่อดูเอกสารแนบและหนังสืออ้างถึง เมื่อต้องการตั้งค่าอื่นๆเพิ่มเติม ให้ไปที่แถบเมนู แล้วเลือกเมนูตั้งค่า หากต้องการเข้าสู่ระบบด้วยการสแกนลายนิ้วมือหรือใบหน้า ให้เลือกเมนูเปิดการใช้งานระบบลายนิ้วมือหรือใบหน้า จากนั้นเลือกอนุญาตให้บันทึกรหัสผู้ใช้ แล้วกดเปิดการใช้งาน ใส่รหัสผ่าน กดยืนยันเปิดการใช้งาน ระบบได้บันทึกข้อมูลเรียบร้อย หากต้องการตั้งค่าอื่นๆ ให้ไปที่แถบเมนู แล้วเลือกเมนูตั้งค่า หากต้องการเปิดระบบแจ้งเตือน ให้เลือกเมนูเปิดการใช้งานระบบแจ้งเตือน เลือกอนุญาตให้แจ้งเตือน แล้วเปิดใช้งานการแจ้งเตือน จบขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน esaraban
ตรงนี้ก็จบนะคะในเรื่องของการ ใช้งาน Mobile Application แล้วนะคะ ก็ ตรงส่วนวิดีโอต่างๆเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถไปดูผ่านทาง YouTube ที่ทางสพรจะมีการนำขึ้นให้นะคะเผื่อถ้าเกิดว่าท่านใดดูไม่ทันหรือว่าตรงส่วนไหนเราอยากจะทบทวนเพิ่มเติมก็สามารถไปดูเพิ่มจากตัวคลิปที่เราจะนำขึ้นลิงก์ให้นะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ ที่เหลือค้างอยู่อีกนิดนึงนะจะเป็นเรื่องของเมนู Admin นะคะที่เราจะสามารถใช้ทำการเพิ่มบทบาทเพิ่มผู้ใช้งานหรือว่าเพิ่มแก้ไขรูปลายเซ็นต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของใบรับรองตรงนี้เราก็จะมีตัวบทบาทที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะคะให้กับ หน่วยงาน ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตัว บันทึกบทบาทแล้วก็เรื่องของการใช้งานนะคะซึ่งตรงนี้เราจะมีการเพิ่มบทบาทเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ บทบาทผู้ดูแลระดับหน่วยงานนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีทำตัวบทบาทตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อให้หน่วยงานเนี่ยสามารถเข้ามากำหนดเรื่องของสิทธิบทบาทการใช้งาน เพิ่มข้อมูลบุคลากรนะคะ เพิ่มหรือว่าแก้ไขรูปลายเซ็นแล้วก็ใบรับรองต่างๆนะคะ รวมถึงการเข้ามาตั้งค่าบัญชีไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งการตั้งค่าบัญชีไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในเรื่องของการรับส่งอีเมลข้ามหน่วยงานนะคะ อย่างตอนแรกที่เราดูเรื่องของการรับอีเมลผ่านระบบ แล้วก็ส่งอีเมลผ่านระบบเนี่ย ตอนช่วงต้นเรามีแจ้งเราว่าอาจจะต้องเข้ามาทำการตั้งค่าอีเมลก่อนนะคะ โดยการเอาอีเมลของสารบัญกลางเนี่ยที่ใช้งานเนี่ยมาทำการตั้งค่าผ่านโปรแกรมตัวนี้นะคะ แล้วก็พอตั้งค่าแล้วเนี่ยระบบก็จะมีการเชื่อมโยงเรียบร้อย เราก็สามารถรับส่งอีเมลผ่านระบบสารบัญได้เลย นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการค้นหาดูประวัติการเข้าดูหนังสือต่างๆนะคะ ว่าหนังสือเรื่องนี้เคยมี user ไหนเข้ามาค้นหรือเข้ามาดูหนังสือเรื่องนี้บ้าง ก็สามารถเข้ามาสืบค้นได้นะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าเวลาเนี่ยอาจจะเดี๋ยวจะไม่พอนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเรื่องของการ ใช้งานเรื่องเมนูสำหรับผู้ดูแลระบบนะคะ ทั้ง 4 โปรแกรมตรงนี้นะคะ ทั้ง 3 ส่วนนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีนำคลิปนะคะขึ้นนะคะ ให้ทางกับเจ้าหน้าที่นะคะ สามารถเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะเป็นพวกโปรแกรม Admin ต่างๆนะคะ อันนี้ทางคุณเด่น มีตรงไหนที่อยากจะเสริมไหมคะ
ครับผมในส่วนของการแนะนำนะครับ แล้วก็เรื่องของการทบทวนฟังก์ชันงานตัวระบบงานสารบรรณนะครับ เพื่อให้ทันกับช่วงเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับเท่าที่ กรณีถ้าเกิด การแนะนำในบางส่วนนะครับ อาจจะเร็วไปนะครับ ยังไงอยากให้ทางสพรนะครับ ได้นำคลิปนะครับ นำขึ้น YouTube แล้วก็ให้ทาง ผู้เข้าอบรมนะครับ ทุกท่านของวันนี้ครับ ได้เข้ามาดูทบทวนย้อนหลังได้นะครับ ผมในลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณอาทิตย์นะครับดำเนินรายการต่อในส่วนของการตอบข้อซักถามนะครับ แล้วก็อาจจะเน้นย้ำในเรื่องของช่องทางนะครับ ในการสอบถามหรือว่าขอใช้บริการเพิ่มเติมนะครับ ในหลังจากที่เราได้ทำการจบนะครับ ในการอบรมในวันนี้นะครับผม
ครับขอบคุณคุณยุทธนา